สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พามาคนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ ทำให้ต้นไม้พืชผักเรามีการเจริญเติบโตงอกงามที่แข็งแรง เพราะว่าจะทำให้รากเขาตรึงไนโตรเจน ได้ดีมากๆ วิธีทำไม่ยาก เราเคยทำแล้ว เปิดดูหลายๆช่องก็ได้ มันมีหลายวิธีมากเลย ที่ทำให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะแดงเร็ว ของเราถังเนี้ยเราใส่นี่ ฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่เท่านั้นเองนะ อย่างละ1แก้วกาแฟ เพราะว่าถังนี้ ประมาณ75ลิตร ใส่น้ำให้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ฮอร์โมนนมสด1แก้วกาแฟ ฮอร์โมนไข่1แก้วกาแฟ แล้วก็คนทุกวันเลย ขยันคนเข้า อันพระคุณแม่นาพนา เกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่ นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเป็นปี พระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทน อ่อนล้าเลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกาย หาเงินส่งเสียให้เรียน ร้องเพลงวันแม่ให้ฟัง ฉบับเต็มนี้ต้องร้องส่งไปในกลุ่มเพื่อน ในกลุ่มไลน์เพื่อนๆ สุขสันต์วันแม่ในช่วงวิกฤตโควิด หลายคนก็สูญเสียแม่ อันเป็นที่รัก หลายคนต้องห่างแม่ แต่หลายคนก็กักตัวอยู่กับแม่ เนี่ยชีวิต วันแม่ โควิดปีนี้ ชีวิตหลายๆคนเปลี่ยนแปลงไป พวกเราก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไป อย่างที่เคยเป็นมา ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะจ๊ะ ขอให้วิกฤตนี้มันผ่านไปเร็ว เราขอแสดงความเสียใจสำหรับคนที่ เสียคนที่รักไปด้วยโควิดนะ ตัวเราเองต้องดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างเคยพูดว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา แต่วิกฤตโควิดมันไม่ธรรมดา มันไม่ใช่ ธรรมชาติ มันเป็นโรคระบาด ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายมหาศาลทั่วโลกอยู่ตอนนี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกๆคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะ ทำงานต่อแล้ว ภารกิจเราเยอะมากเลยพวกเรา แค่นี้นะ